ถ้าเธอมี
ฉันก็มี EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้
EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ฉันมีน้ำหอมเลอชั่นขวดใหญ่
อย่าคิดว่าจะมีคนเดียวฉันก็มีเหมือนกันฉันเบอร์05ค่ะ
ของพี่เบอร์10จ้ะเลขเยอะกว่า
อุ้ยฉันมาก่อน
เลขเยอะกว่า
ฉันชนะ โอเค บ๊ายบาย
ฉันมีลูน่า eye cream ตาไม่เป็นหมีแพนด้าด้วย
เธอทีนะจ๊ะฉันมียกกล่องยกกล่องยกกล่องเลยแต่มันใช้หมดแล้วนะเพราะมันใช้ดีเกินบูทผิวฟูชุ่มชื้นอิ่มน้ำค่ะฉันชนะแบบกล่อง
ฉันมีวิกสีฟ้า
ฉันก็มีเหมือนกันของฉันสีแดงว้าวฉันแดงกว่าแรงฤทธิ์นะฉันชนะค่ะ เนี่ย
ฉันมีแก้วน้ำอันใหม่สวยมากไปยิกแม่มา
ฉันก็มีเหมือนกันแต่ก็ไปจิ้มเหมือนกัน
<laughs> ต่อไป lip oil ซอกาสีดำ
ฉันก็มีเหมือนกันแต่แพ็กเกจใหม่ด้วยจ้าดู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 อันใหม่ของกาเล็กซี่นะคะ
รุ่นเก่าก็ยังสวยนะเก่าแต่แจ๋วรู้จักเปล่า
ก็สวยแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นอันใหม่นะ สวัสดีผมวันนี้น้องชนะค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย